สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้นะฮะอยู่กับหนังสือซาตาโนฟานี่เล่มที่ห้านะฮะ โอ้โหออกมากันอย่างรวดเร็วนะฮะ รู้สึกเหมือนเพิ่งจะเอ่อจับจับเล่มที่สี่ไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะ นี่เล่มที่ห้างอกมาแล้วนะฮะ ซึ่งมันไม่ได้งอกมาแค่เล่มเดียวนะฮะ มันงอกมาสองเล่มนะฮะ เล่มที่ห้ากับเล่มที่หกนะฮะ ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะฮะ ก็ออกมาทีเดียวสองเล่มเลยนะฮะ คลิปนี้เรามาดูเล่มที่ห้ากันก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะ
Okay.
ก็อยู่ตรงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเล่มที่ห้านะฮะ ก็จะมีโปสการ์ดมาให้อีกเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะซีลดูดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะอัดชึบแกะมาเรียบร้อยแล้วนะฮะโปสการ์ดเราเก็บไว้ก่อนนะฮะยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดูนะฮะปิดไว้ก่อน หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะจะมากับธีมสีฟ้านะฮะสำหรับพวกตัวหนังสืออะไรต่างๆนะฮะนี่ก็จะเขียนว่าซาตาโนฟานี่นะเล่มที่ห้าตรงนี้นะฮะแล้วก็มีชื่อผู้แต่งยามาดะโยชิโนบุนะแล้วก็เป็นรูปของสองสาวตัวละครนี้เลยนะฮะมาในชุดสีดำทมิฬเลยนะฮะ feel เหมือนนักฆ่ารับจ้างอะไรพวกนี้เลยนะฮะเนี่ยมีถืออาวุธอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ด้านหน้าปกก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะกับสองตัวละครนี้ ด้านข้างฮะก็จะเป็นแบบนี้ฮะมีชื่อผู้เขียนนะฮะมีตัวปกเล็กๆอยู่ตรงนี้เลขเล่มแล้วก็ชื่อเรื่องนะฮะโลโก้ First Page Pro เนาะตัดภาพที่ด้านหลังนะฮะพบกับสามตัวละครนะฮะในกรอบม่วงแดงเทาตามนี้เลยนะฮะ
Okay.
คนแรกนะฮะทางด้านซ้ายนะฮะกับพื้นหลังสีม่วงแบบนี้นะอ่าไล่ให้ดูก่อนนี่ประมาณนี้นะปึ๊บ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 นี่เป็นน้องหัวม่วงด้วยนะพื้นหลังก็ม่วงหัวก็ม่วงนะ มากับน้องอายะโทโมเอะนะฮะเป็นน้องคนนี้เลยนะในชุดนักเรียนนะฮะดูมาในชุดนักเรียนแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นเหมือนชุดว่ายน้ำโรงเรียนอยู่นะฮะตัดภาพมาที่คนตรงกลางนะฮะอ่านเดี๋ยวไล่ให้ดูก่อนปึ๊บ อ่ามากับธีมสีแดงนะฮะพื้นหลัง ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่เลยนะฮะก็จะเป็นน้องจิกะอามาจินั่นเองนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่ามีคนซ้ำบ้างหรือยังนะ <laughs> จากที่จับจับมาสี่ห้าเล่มไม่ไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีคนซ้ำหรือยังนะไอ้ภาพหน้าปกด้านหลังเนี่ยนะฮะแล้วก็คนทางขวาฮะอ่าไล่ให้ดูตั้งแต่ขาขึ้นไป จรดหัวมาชุดว่ายน้ำสีขาวนะฮะนี่ เป็นพื้นหลังสีเทาแบบนี้นะฮะเป็นน้องไซโยโกะโอนิกาฮาระนะฮะอยู่ด้านขวาสุดตรงนี้เลยนะก็เป็นสาวสาวนี้นะสำหรับปกหลังเปิดออกมาพบกับคำเตือนอีกเช่นเดียวกันนะฮะนี่ก็การ์ตูนเรื่องนี้ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรุนแรงการฆาตกรรมนะฮะล่วงละเมิดต่างๆนะฮะเด็กๆอ่านก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่เนาะ
Okay.
เนื้อหาค่อนข้างมีความรุนแรงเลยนะฮะเรื่องนี้ปกด้านในก็เป็นขาวดำแบบนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรพิเศษเนาะไม่ได้มีปกพิเศษหรือว่าไม่ได้มีอะไรนะด้านหลังก็เหมือนกันนะเนื้อหาด้านในก็ ประมาณนี้เลยนะฮะ ให้เปิดให้ดูคร่าวๆนะฮะ มันก็จะมีฉากแบบความรุนแรง ฉากวาบหวิวอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งก็ได้รับเรทที่ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ น้องๆหนูๆก็ควรได้รับคำแนะนำนะฮะ มีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆด้วยก็ดีนะฮะ นี่ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะลิขสิทธิ์ถูกต้องจากค่าย First Page Pro นะฮะ เป็นเรท ยี่สิบ บวกนะฮะ มาเราดูที่ตัวโปสการ์ดกันดีกว่านะฮะ โปสการ์ด อ่า หยิบออกมาปุ๊บ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ชึบ นี่ เป็นน้องคนนี้เลยนะ โอ้โห รอบนี้นี่เห็นแบบชัดๆจะๆเลยนะ พอเป็นภาพขาวดำแล้วดูไม่ออกเหมือนกันแฮะว่าเป็นน้องคนไหน <laughs> น้องอยู่ในปกเล่มนี้ป่ะ เอิม คนไหนวะ ใช่ใช่คนนี้ไหม มีความคล้ายอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นโปสการ์ด เอ่อ เขาเรียกอะไร เคลือบโฮโลแกรมป่ะ มันก็จะมีความรุ้งๆ เห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่เดี๋ยวผมขยับให้ดูเห็นป่ะ มันจะมีความสะท้อนแสงเป็นรุ้งๆวิบวับอยู่นะฮะ เป็นเหมือนการเคลือบโฮโลแกรมนะ ก็จะเป็นน้องหนึ่งคนอยู่เด่นๆตรงนี้เลยนะฮะ อยู่ในเหมือนจะเป็นอ่างอาบน้ำนะฮะ เปลือยท่อนบนอยู่แบบนี้นะฮะ ท่อนล่างก็เปลือยเหมือนกันแหละ <laughs> มันเปลือยทั้งตัวเลยนะฮะ แต่ว่าท่อนล่างนี่มือปิดไว้อยู่นะฮะ ท่อนบนก็เห็นแบบเต็มๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ชึบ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  สวยงามนะฮะ เป็นภาพขาวดำด้านบนก็จะมีโลโก้ First Page Pro อยู่ โอเค สำหรับ ซาตาโนฟานี เล่มที่ ห้า พร้อมโปสการ์ดสุดพิเศษก็มีประมาณนี้นะฮะ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาชมกันได้นะฮะ ถ้าชอบยินกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ